อ้าวบีจะไปไหนอะ
ไปส่งงานที่ตึกนิเทศอะดิ
เราก็ไปส่งงานเหมือนกันไปด้วยกันเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว่าแต่ทำไมขับรถย้อนสอนเนี้ย ระวังเรียนไม่จบปริญญานะเว้ย ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
โอเคโอเค
นั่นมัน BU Store นี่ ที่มีเงินปันผลให้ด้วยนี่ เดี๋ยวค่อยซื้อละกัน ชามจี้หมด โอ้ยเราจะทำยังไงดีวะเนี่ย
ทำไมน้องไม่ลองใช้ Wi-Fi มหาลัยดูล่ะ
Wi-Fi มหาลัยเหรอคะ
ใช่จ้ะ
แล้วหนูต้องทำยังไงคะพี่
แล้วหนูมี BU Mail ยัง
ยังไม่มีอะค่ะ
อย่างแรกเลยน้องเข้า account bumail.net จากนั้นน้องใส่รหัสนักศึกษาของน้อง password จะเป็นเลขบัตรประชาชนน้อง8ตัวหลังสุดท้าย
ลงทะเบียนได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ ทางระบบก็จะแจ้ง username น้องออกมา username ก็จะเป็นชื่อน้อง จุดนามสกุล4ตัวอักษร
สมมุติหนูชื่อธิดารัตน์ปือทอง ชื่อจริงใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
แล้วก็จุด PUER
ใช่จ้ะ แล้ว username สามารถเข้าไปใช้ใน Gmail ได้นะ
เข้ายังไงคะพี่
แค่เอา username ของเรา
ค่ะ
@bumail.net แล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าได้แล้วจ้ะ
ดีจังเลยอะค่ะพี่ ขอบคุณนะคะ
จ้า
พี่ค่ะ รถรางมาแล้ว ไปก่อนนะคะ
โอเคจ้ะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวน้อง ลงทางซ้ายดีกว่าเนาะปลอดภัยกว่าเยอะ
ขอโทษทีค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่แกทำงานเสร็จยัง
ยังเลยแกแต่อีกนิดเดียวเอง
เอองั้นรีบทำไปนะ อ้าวเพียว
เออสวัสดี
เออแก ถ้าฉันอยากจะอ่านหนังสือเล่มเนี้ย ฉันต้องทำยังไงบ้างวะ
อ๋อ ถ้าเกิดแกอยากจะยืมอ่ะนะ ก็ใช้บัตรนักศึกษาไปยืมที่เคาน์เตอร์ได้เลย
ง่ายนิดเดียวเองนี่เนอะ
ใช่
แกเสร็จแล้ว แกฝากส่งเลยดิ
เออได้ ไม่เป็นไรอะ เอองั้นเดี๋ยวฉันไปส่งงานก่อนนะแก
ได้
ไว้เจอกัน
เจอกัน
บ๊ายบาย ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
พี่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ครับเราเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรอะค่ะพี่
ครับ
นายกสโมสรครับเซ็นเอกสารให้ผมหน่อย
ครับเรียกพี่เฉยๆก็ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออพี่เป็นนายกสโมสรเหรอคะ
ใช่ครับพี่ดูแลเรื่องชมรมแล้วก็กิจกรรมต่างๆอยู่ครับตอนนี้เราสนใจเข้าชมรมไหนบ้างไหม
สนใจค่ะพี่เรา
เรียนคณะอะไรอะครับเนี่ย
เรียนคณะนิเทศค่ะ
พี่ว่าน่าจะเหมาะกับพวกชมรมโต้วาที BU Channel กลุ่มกิจกรรมหนังสั้นหรือไม่ก็กระจายเสียงนะ
เดี๋ยวหนูคิดก่อนแล้วกันนะคะพี่
วันที่ 29 ถึงวันที่2อ่ะพี่จะจัดกิจกรรมสัปดาห์กิจกรรมยังไงว่างๆเรามาดูก็ได้นะครับเผื่อเราจะตัดสินใจเลือกเข้าชมรมอื่นๆด้วย
ที่นี่เหรอคะ
ที่หอสมุดนี่แหละครับ
ขอบคุณนะคะพี่
ครับเจอกันครับ
พวกเราลงทะเบียนเรียน 3 2 1
อ้าวพี่แจ็ค
อ้าวน้องบีนั่งก่อนดิ
เออ พี่แจ็คทำอะไรอยู่อ่ะ
เนี่ยพี่กำลังลงทะเบียนเรียนกับเพื่อนอยู่พอดีเลย
อ๋อ
ใช่
ทะเบียนเรียนคืออะไรอ่ะพี่
ก็ลงทะเบียนเรียนในเว็บเออซ่าไงพี่อธิบายไม่ค่อยเก่งอ่ะปาล์มอธิบายให้น้องฟังดิ
ได้ดิ เว็บเออร์ซ่ามีประโยชน์มากๆนะรู้เปล่าหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีเรื่องของการลงทะเบียนเรียนด้วยเหมือนกัน ทั้งแบบเซตวิชารวมถึงรายวิชาด้วย ซึ่งวันและเวลาในการลงทะเบียนเรียนเนี่ยสามารถติดตามได้ทางเว็บเออร์ซ่าเลยเหมือนกัน นอกจากนี้นะเว็บเออร์ซ่าเนี่ยยังมีประโยชน์อื่นๆอีก เช่น เรื่องของการดูผลการเรียนรวมถึงการดูตารางเรียนด้วย ที่สำคัญที่สุดเลยนะก็คือเรื่องของการเช็คเพชร ซึ่งใน4 ปีการศึกษานี้เนี่ยน้องเนี่ยจะต้องสะสมเพชรให้ได้ครบ 16 ดวง
อ๋อ get แล้วพี่ <laughs> ขอบคุณนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนูไปก่อน
โอเค
ได้รู้ข้อมูลแล้วค่ะ
โอเคเจอกันครับบ๊ายบาย
แกดูตารางสอบยังอ่ะ
ยังเลยอ่ะ เรามันดูยังไงอ่ะแก
ใน BU Mobile ไงแก
Mobile คืออะไรอ่ะ
BU Mobile ก็คือแอปพลิเคชันในมือถือที่มหาลัยจัดทำขึ้น สามารถโหลดได้ใน App Store แล้วก็ Play Store แกลองโหลดดูดิ
เรามันใช้ยังไงอ่ะ
มันสามารถดูกิจกรรมแผนที่ตารางเรียนตารางสอนแล้วก็ผลการเรียนได้
ขอบคุณมากนะแก นี่เราจะไปสแตนเชียร์จะไปด้วยกันไหม
เดี๋ยวเราต้องไปทำกิจกรรมของครอบครัวละครนิเทศต่อ ไปก่อนนะ
โอเค เจอกัน
เดี๋ยวเราต้องไปทำกิจกรรมของครอบครัวละครนิเทศต่อ ไปก่อนนะ
เออพี่คะ ครอบครัวละครนิเทศนี่ใช่ PA หรือเปล่าอะคะ
อ๋อเปล่าค่ะพี่อยู่ Broadcasting แล้วก็อยู่ในครอบครัวละครนิเทศศาสตร์คือมันเป็นกิจกรรมนักศึกษาที่ ไม่ใช่ชมรมแล้วก็ไม่ใช่ภาควิชาอย่าง PA นักศึกษาที่อยู่ในคณะนิเทศศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นภาควิชาอะไรมาเข้าเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวละครนิเทศศาสตร์ได้เหมือนกันจ้ะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวน้องลงทางซ้ายดีกว่าน้องปลอดภัยกว่าเยอะ
เนี่ยแหละ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยสร้างความคิด